สวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมโน่กวงเสงครับและคลิปนี้ครับผมจะพามาชมกับรถเก๋งยอดนิยมนะฮะบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเห็นบนท้องถนนเยอะมากๆครับซึ่งคันนี้จะเป็นคันไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก TOYOTA VIOS ครับผมนะฮะซึ่งคันนี้เนี่ยมารุ่นของตัว หนึ่งจุด ห้า เจ นะครับรถคันนี้ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้และคันนี้ได้ภายในดำเรียบร้อยนะฮะและบอกเลยว่าที่โชว์รูมของเราตอนนี้นะครับผมนำเข้า VIOS มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวมีให้เลือกหลากสีหลากรุ่นนะฮะหลากปีครับหลากเจนใครมองหารถใช้งานสักหนึ่งคันหรือว่าเป็นรถเริ่มต้นนะครับบอกเลยว่า VIOS เนี่ยแนะนำมากๆนะเพราะว่าผมเองก็ใช้รถคันนี้อยู่นะครับผมอ่ะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนตัวราคาดีกว่าคันนี้ครับผมราคาปกตินะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับวันนี้ทางกวงเส็งจัดให้เลยนะฮะราคาพิเศษครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมคันนี้รถปีสองสภาพสวยๆครับมาเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่าครับคันนี้นะฮะเป็น TOYOTA VIOS ครับปี สองพันสิบสอง คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วก่อนตัวเปลี่ยนโฉมนะครับด้านหน้าเนี่ยนะฮะเป็นเอกลักษณ์มากๆครับคันนี้มีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัว ที อาร์ ดี มาเท่ๆสวยๆครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยนะฮะไม่มีรอยแตกรอยร้าวกันชนสภาพเดิมสวยนะครับคันนี้รถเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานนะครับรถสีนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับไม่ค่อยมีรอยขนแมวที่สำคัญขายต่อราคาค่อนข้างโอเคเลยนะครับนะเดี๋ยวเราดูส่งตัวห้องเครื่องกันดีกว่าครับซึ่งคันนี้เนี่ยนะฮะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับเป็นตัวรหัส หนึ่ง เอ็น แซด ครับ ที่สำคัญนะคันนี้ไม่เคยมีการติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยโหเครื่องเนี่ยสดๆใหม่ๆเลยนะครับมาดูภายในห้องเครื่องดีกว่าครับคันนี้ อ่ะในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องครับคันนี้สภาพซอกในเดิมนะฮะไม่มีรอยพ่นซอกพ่นสีเม็ดอาร์ต่างๆสภาพเดิมทุกจุดครับเครื่องเนี่ยไม่มี พวกรอยคราบรอยเยิ้มหรือว่าตัวเครื่องไม่ไม่มีร่องรอยของการเจาะเพื่อติดตั้งแก๊สนะครับผมนี่สภาพสวยๆฝากระโปรงเดิมจากโรงงานสติกเกอร์เดิมนะฮะอยู่ครบหมดครับผมอ่าภายในก็จะประมาณนี้ในส่วนของตัวห้องเครื่องครับดูด้านข้างดีกว่าครับ ในส่วนตัวด้านข้างครับผมนี่สภาพสวยนะฮะไม่มีรอยบุบรอยชนรอยกระแทกครับคันนี้เนี่ยนะฮะเจ้าของเดิมได้มีการแต่งซิ่งมาเล็กน้อยนะครับผมซึ่งล้อแม็กเนี่ยนะฮะสวยเลยดูเข้ากับรถมากๆนะครับซีรีส์ยางเนี่ยมาพร้อมกับตัว หนึ่งเก้าห้า ห้าห้าทับสิบห้า ครับหรือว่าตัวขอบ สิบห้า นั่นเองครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัวภายในตัวรถกันสักนิดนึงละกันนะครับคันนี้เนี่ยเบาะเดิมจากโรงงานนะครับสภาพสวยนุ่มฟูภายในเป็นตัวภายในสีดำนะฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ใช้ตัวรุ่นนี้อยู่ภายในสีนี้อยู่ซึ่งบอกเลยว่าดีมากนะครับเบาะไม่ร้อนภายในเปื้อนยากนะครับบอกเลยว่าทนมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะฮะมาเดี๋ยวดูในส่วนของตัวซอกด้านข้างดีกว่าครับคันนี้นะฮะทางโชว์รูมของเราการันตีครับรถทุกคันซอกในเดิมจากโรงงานครับหัวน็อตนะฮะสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบครับแล้วก็ตัวเม็ดอาร์คเนี่ยนี่ กลมเดิมสวยนะครับผมไม่มีรอยพ่นซอกพ่นสีแน่นอนนะฮะแล้วก็พวกน็อตประตูหน้าแรงต่างสภาพเดิมสวยจากโรงงานครับคันนี้คอนโซลเป็นสีดำนะฮะโดยปกติเนี่ยรุ่นนี้นะครับผมจะมีรอยแตกรอยงาบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ซึ่งคันนี้ไม่มีเลยนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของ Vios อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือตัวเรือนไมล์อยู่ตรงกลางนะครับผมซึ่งทำให้เวลาขับรถเนี่ยมองทัศนวิสัยได้ค่อนข้างง่ายนะครับพวกวิทยุแอร์เดิมจากโรงงานครับรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวระบบเกียร์ออโต้ให้นะครับผมนี่ใช้งานง่ายนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านท้ายตัวรถกันดีกว่านะครับซึ่งตัวโฉมนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากซึ่งพี่ๆหลายท่านเนี่ยโอเคอาจจะเห็นบนท้องถนนบ้างนะครับผมซึ่งมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพื่อนขับบนท้องถนนเนี่ยเยอะมากและที่สำคัญอะไหล่หาง่ายราคาถูกประหยัดทนนะครับข้อดีเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมอ่ะด้านท้ายไม่มีรอยชนรอยกระแทก นะครับไฟท้ายไม่มีรอยแตกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูที่เก็บสัมภาระกันดีกว่านะครับ ซึ่งคันนี้นะครับผมที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวลองดูซอกด้านท้ายกันดีกว่าคันนี้นะครับนี่อ่ะดูสักนิดหนึ่งพวกแผ่นแม็กอะไรต่างๆอะไรก็ยังอยู่เดิมครบนะครับอุปกรณ์ติดล้อยางอะไรต่างๆอยู่ครบซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีรอยชนรอยกระแทกนะครับนี่พวกซอกรางน้ำต่างๆก็สภาพเดิมสวยนะฮะคันนี้ฝาเดิมจากโรงงานครับไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนตัวฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะครับ อ่าที่สำคัญคันนี้กุญแจรีโมทด้วยโอ้โหใช้งานได้ดีมากๆนะครับอ่ะภายในเนี่ยนะครับผมค่อนข้างนั่งสบายนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานสภาพสวยนะครับผมไม่มีพวกรอยร่อนนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวระบบไฟฟ้าต่างๆก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับตรงระบบไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนี่พวกกระจกไฟฟ้าต่างๆนะฮะสามารถใช้งานได้ปกติกระจกคนขับเป็นออโต้ให้ด้วยเรียบร้อยนะครับผมซึ่งพี่ๆท่านใดมองหารถเก๋งสักหนึ่งคันหรือว่ามองหาเป็น TOYOTA VIOS เฉพาะเลยเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆและที่โชว์รูมของเรามีให้เลือกโอ้ หลายคันมากๆครับมีมากกว่าเจ็ดคันเลยทีเดียวหลากสีหลากเจนหลากรุ่นนะครับมันจะเป็นตัวเริ่มต้นไปถึงตัวท็อปเลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะฮะสำหรับ Vios คันนี้ครับราคาปกติ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับวันนี้ทางโชว์รูมของเราจัดให้ในราคาพิเศษเลยครับผมเหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นรถเดิมสวยไม่เคยติดแก๊สด้วยโอ้โหแล้วบอกเลยว่าขับตอนกลางวันเนี่ยดีมากๆนะครับผมสำหรับท่านใดหาอยู่นะฮะ Vios หนึ่งจุด ห้า เจ ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้คันนี้ครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆและติดต่อพวกเราได้ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ครับผมหรือว่า ไลน์ Official ของทางโชว์รูมครับ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะอย่าลืมแอดด้านหน้าด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะฮะที่อยากเป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆครับเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมนะฮะง่ายๆแค่นี้ก็เป็นกำลังใจพวกเราทีมงานกวงเส็งได้แล้วครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ